สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเรียนรู้การเรียกชื่อโครงสร้างของบ้านนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างจากบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ว่าชื่อของโครงสร้างแต่ละตัวเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ และมีวิธีการติดตั้งเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าแผ่นเพลทนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการวางบนหัวเสานะครับ เราจะต้องซื้อแผ่นเพลทเนี่ย มีความกว้างความยาวเท่ากับหัวเสาของเราพอดีนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวตั้งตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าดั้งนะครับ ซึ่งมีวิธีการติดตั้งอยู่2แบบนะครับ คือติดตั้งบนแผ่นเพลทนะครับ แล้วก็ติดตั้งบนอาเสซึ่งขึ้นอยู่กับช่างออกแบบด้วยนะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าอาเสคานรัดคอหรือว่าขือนั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้เป็นเหล็กซี่ประกบหรือว่าใช้เหล็กกล่อง 4x2 ก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบอีกเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นคานรับจันทันนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดเหล็กนะครับขึ้นอยู่กับผู้รับเหมาหรือเจ้าของบ้านนะครับ ว่าจะเลือกใช้งานเหล็กขนาดไหนนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นจันทันนะครับ ซึ่งการใส่จันทันเนี่ยเราจะใส่ให้มันตรงกับหัวเสาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเสริมทีหลังเอานะครับ ด้านหน้านะครับจะยื่นประมาณ 80 เซนนะครับ โดยประมาณเนาะหรือว่าความชอบของเจ้าของบ้านนะครับ ระยะห่างนะครับ เมื่อเราเสริมใส่แล้วเนี่ยไม่ควรห่างประมาณ เกิน1.30 เมตรนะครับกำลังพอดีนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กถักโครงสร้างหลังคาและเป็นตัวยึดผนังด้วยนะครับ ซึ่ง เหล็กก็ประมาณ3 คูณนิ้วครึ่งนะครับกำลังพอดีเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นแปรับแผ่นนะครับ แปรับแผ่นเนี่ย ขึ้นอยู่กับผู้รับเหมานะครับ เหล็กทุกไซส์ทุกชนิดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้รับเหมาหรือว่าผู้ออกแบบนั่นเองนะครับ แปตัวแรกนะครับ วิธีการใส่เนาะขอแนะนำว่าให้ใส่ห่างมาประมาณ 10-15 เซนนะครับ เวลาเรายิง เชิงชายเนี่ยจะยิงง่ายนะครับ กับยิงครอบนะครับ ส่วนแปตัวถัดมานะครับ ความห่างเนี่ย ไม่เกินเมตรนะครับ ประมาณ 80 ถึง 1 เมตร ตัวสุดท้ายนะครับ ขอแนะนำมาให้ใส่วางบน ตัวท้ายแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการติดตั้งเชิงชายนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็จะเป็นแผ่นหลังคาเนาะส่วนมากบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีตนะครับความหนาสีเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ ส่วนเชิงชายนะครับเวลาเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยควรจะอยู่ใต้แผ่นนะครับเวลาเรายิงครอบเนี่ยมันจะได้ยิงง่ายนะครับ อย่าลืมเข้ามุมด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านท้ายเนี่ย ควรยื่นออกไปแค่ 8-10 เซนนะครับเวลาเราจะติดตั้งรางน้ำเนี่ยกำลังพอดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นครอบนะครับหลังจากที่เรายิงเชิงชายนะครับยิงแผ่นเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะมาปิดทับอีกรอบหนึ่งนะครับ โครงสร้างคร่าวๆนะครับก็มีชื่อเรียกประมาณนี้นะครับขั้นตอนการเริ่ม ว่า ตัวไหนขึ้นก่อนโครงสร้างตัวไหนขึ้นก่อนนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นเนาะ